สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เนื้อหาของวันนี้จะเกี่ยวกับระบบบัดดี้นะครับ ซึ่งระบบนี้จะทำให้เราสามารถย้ายมาอยู่กับเพื่อนได้นะครับ สามารถใช้ของร่วมกันกับเพื่อนได้ แล้วก็สามารถสร้างบ้านร่วมกันกับเพื่อนได้ด้วยนะครับผม แล้วก็ยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ซึ่งระบบนี้จะมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวมาติดตามไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับผม ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติม Garena Undawn ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน หรือช่องทาง LINE Official @richmanshop นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Riot หรือ Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ บัตร Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้ม สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม โอเคครับ เดี๋ยวผมขอมาเริ่มต้นที่เงื่อนไขในการเป็นบัดดี้กันก่อนเลยนะครับ อย่างแรกนะครับผมเพื่อนๆจะต้องเลเวล 40 ก่อนนะครับ แล้วอย่างที่ 2 ก็คือเพื่อนๆจะต้องอัปเกรดบ้านให้ถึงเลเวล 7 ก่อนนะครับ ระบบบัดดี้มันถึงจะปลดล็อกให้นะ ข้อที่ 3 เพื่อนๆจะต้องมีค่าความสนิทกับเพื่อนคนนั้นๆที่เราต้องการให้เป็นบัดดี้ด้วยเนี่ยถึง 100 แต้มขึ้นไปนะครับ วิธีการดูค่าความสนิทให้เรากดเข้าไปที่รูปคน 2 คนนะครับ ในมือถือมันจะอยู่ตรงประมาณกลางจอนะ มันจะจางๆหน่อยนะครับ พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีรายชื่อเพื่อนของเราเนาะ สมมติว่าผมอยากจะเป็นบัดดี้กับคนนี้ละกันนะครับ วิธีการดูค่าความสนิทเนี่ยให้เรากดเข้ามาในช่องแชทของเขาก่อนนะครับผม จากนั้นที่มุมด้านบนเนี่ยจะมีเครื่องหมายตกใจอยู่นะครับ เรากดเข้าไปดูได้เลย ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีบอกว่าตอนนี้เรามีความสนิทกับเพื่อนคนนี้ถึงเลเวลเท่าไหร่แล้ว มีกี่แต้มนะครับ ซึ่งเราจะต้องใช้ 100 แต้มขึ้นไปนะ ถึงจะสามารถเป็นบัดดี้กันได้นะครับ และวิธีการเพิ่มค่าความสนิทหลักๆ เลยก็คือเราจะต้องสร้างปาร์ตี้กับเพื่อนคนนั้น แล้วก็ไปทำ quest รายวัน หรือว่าพวก quest รายสัปดาห์อะไรพวกนี้ร่วมกันบ่อยๆนะครับทุกคน ในทุกครั้งที่เราลงด้วยกันเนี่ยมันก็จะได้ค่าความสนิทเพิ่มมาเรื่อยๆนั่นเอง หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือการให้ของขวัญนะครับผม ก็ให้เราเข้ามาที่รายชื่อเพื่อนได้เลยเนาะ เข้ามาตรงคำว่าช่องติดต่อตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นรายชื่อเพื่อนในเกมของเรานะ แล้วก็มาดูนะครับว่าเราอยากจะส่งของขวัญให้ใคร จากนั้นกดเข้าไปที่ขีด3ขีดนะครับผม แล้วก็เลือกคำว่าให้ของขวัญนะครับ ซึ่งของขวัญพวกนี้เนี่ยเราสามารถหาซื้อได้ในร้านค้าเลยนะทุกคน อย่างนกกระเรียนพับเนี่ยเราจะสามารถซื้อได้จากร้านค้าเสบียงหรือว่าแต้มแคมป์ฝึกนะสัปดาห์ละ 5 ชิ้นนะครับ ส่วนของขวัญชิ้นอื่นๆเนี่ยเราจะต้องซื้อในร้านค้านะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้เป็นเงินโกนะครับทุกคน นี่นะครับสามารถใช้เงินโกเพื่อซื้อขวดอันนี้ส่งได้นะ ส่วนไอ้กล่องดนตรีกับนาฬิกาโบราณเนี่ยจะต้องใช้เงินเติมนะครับทุกคน เป็นร้านค้าเพชรตินัมนะครับผม แล้วก็ใช้เงิน RC ในการซื้อนะ ชิ้นหนึ่งก็ราคาค่อนข้างแรงเอาเรื่องอยู่นะครับผม และก็นอกจากของขวัญแล้วเรายังสามารถส่งดอกไม้ให้กันได้ด้วยนะครับทุกคน ดอกไม้พวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราก็จะได้จากการซื้อเมล็ดนะครับผมมาปลูกนั่นเองนะ อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดกุหลาบนะครับ ใช้เงินโกในการซื้อสามารถซื้อได้สัปดาห์ละ 7 ชิ้นนะ แล้วก็ซื้อไปปลูกนะครับผม แล้วเราก็จะได้ดอกไม้เอามาส่งให้ของขวัญนะ แต่ว่าดอกไม้พวกนี้เนี่ยมันจะได้ค่อนข้างน้อยนะทุกคน ส่วนดอกที่ ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับผมเป็นช่อดอกกุหลาบเนี่ยอันนี้ก็ได้จากการซื้อเมล็ดกุหลาบเหมือนกันนะครับส่วนอันอื่นเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะทุกคนคือเราแค่มีดอกกุหลาบให้มันครบตามจำนวนตรงนี้เฉยๆจากนั้นเนี่ยแล้วก็เลือกที่จะส่งไปทีเดียวได้หรือว่าจะส่งไปทีละดอกก็ได้อะไรประมาณนี้เฉยๆนะครับแล้วทีนี้พอเรามีค่าความสนิทกับเพื่อนถึง100แต้มแล้วนะครับจากนั้นให้เพื่อนๆสร้างทีมนะครับหรือว่าสร้างปาร์ตี้ขึ้นมานะแล้วก็เชิญเพื่อนคนที่เราต้องการให้เป็น roommate เนี่ยเข้ามาในปาร์ตี้นะครับซึ่งจะต้องอยู่กันแค่2คนเท่านั้นนะในปาร์ตี้จะต้องไม่มีคนอื่นร่วมนะครับเราจะต้องอยู่กันแค่2คนเพียงเท่านั้นแล้วก็อีกเงื่อนไขข้อนึงเนี่ยผมไม่ค่อยมั่นใจนะทุกคนว่ามันใช่หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดก็คือเราจะต้องอยู่ในแคมป์เดียวกันด้วยนะครับทุกคนแล้วพอเพื่อนๆทำเงื่อนไขที่ผมพูดมาเมื่อกี้เนี่ยทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเพื่อนที่เราต้องการให้เป็น buddy ก็อยู่ในบ้านหลังเดียวกันกับเราแล้วเหมือนใน footage ที่ผมขึ้นให้ทุกคนดูตอนนี้นะพอเราเปิดหน้าเมนูบ้านขึ้นมานะครับมันก็จะขึ้นรูป roommate ขึ้นมาให้เราเลือกนะซึ่งตอนนี้เนี่ยมีอยู่แค่คนเดียวนะก็เลยขึ้นเป็นชื่อของน้อง Lazy Boy มานะครับซึ่งน้องคนนี้ผมแค่รับเชิญมาให้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะทุกคนน้องเขาเป็นผู้ชายนะผมรบกวนน้องเขาให้แบบมาช่วยทำคลิปหน่อยอะไรประมาณนี้เฉยๆนะครับจะได้เป็นตัวอย่างให้ทุกคนได้ดูกันนะครับพอเงื่อนไขเราครบนะครับผมตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถกดเชิญเป็น roommate ได้เลยนะครับผมพอเรากดไปแล้วก็รอให้อีกฝ่ายกดยอมรับนะครับมันก็จะมีการทดสอบด้วยนะทุกคนซึ่งหลังจากนี้เนี่ยเราจะต้องตอบคำถามให้ตรงกัน10คำถามนะผมก็แนะนำว่าเราควรจะเปิดไมค์คุยกันกับ roommate ของเรานะครับหรือว่าจะพิมพ์บอกกันก็ได้นะครับซึ่งในตัวอย่างนี้เนี่ยผมให้น้องเขาเปิดไมค์บอกนะว่าน้องเขาเลือกคำตอบอะไรซึ่งในการเลือกคำตอบจะต้องบอกเป็นคำตอบนะครับอย่าเลือกเป็นข้อนะไม่ใช่ว่าให้ตอบข้อ1ข้อ2ข้อ3นะครับเพราะว่าไอ้คำตอบข้อ1เนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับอย่างในตัวอย่างนี้ข้างบนสุดผมมันเป็นนักสู้ที่เก่งกาจนะครับแต่ว่าของอีกคนนึงเนี่ยมันอาจจะอยู่ข้อสุดท้ายก็ได้นะครับผมฉะนั้นให้เราเลือกบอกกันเป็นคำพูดหรือว่าเป็นคำตอบนะครับว่าเราตอบว่ายังไงบ้างเราจะได้ตอบถูกเหมือนกันทั้ง2คนนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็มีผลกับแต้มของค่าความสนิทด้วยนะมันเป็นเรื่องของความเชื่อใจหรือว่าเคมีเข้ากันอะไรประมาณนี้นะครับ
เติบโตพี่เติบโต ต่อสู้ก็ได้พี่ต่อสู้ เออสร้างบ้านก็ได้พี่ ยังไงก็ได้พี่ยังไงชั้นก็ได้พี่
ถ้าเราตอบถูกทั้ง10ข้อก็จะได้มา 100% นะทุกคนจากนั้นเราก็กดปิดสวิตช์ไปได้เลยแล้วทีนี้เขาก็จะให้เรากอดกันนะครับซึ่งมันก็จะมีระบบแนะนำอยู่นะว่าเราต้องกดยังไงกดท่าไหนบ้างนะครับผมแล้วพอกอดกันเสร็จแล้วนะครับมันก็จะต้องมีการเซ็นสัญญาบ้างนะครับทุกคนซึ่งการเซ็นสัญญานี่แหละค่อนข้างสำคัญเลยเราจะต้องอ่านให้ดีๆนะครับว่าสัญญาแต่ละข้อเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างเรามาดูที่ข้อ1กันก่อนเลยนะครับผมข้อ1เนี่ยยังไม่มีอะไรนะครับมันแค่บอกว่าถ้าเรากดตกลงเราก็จะกลายเป็นรูมเมทกันแค่นั้นนะส่วนข้อที่2เมื่อเรากดยอมรับแล้วจะมีการแบ่งปันสิ่งก่อสร้างนะครับก็คือเราสามารถแบ่งปันพวกสิ่งก่อสร้างต่างๆในบ้านเนี่ยสามารถใช้ร่วมกันได้นะครับรวมถึงการคราฟนะครับการใช้วัสดุต่างๆการฟาร์มและก็สิทธิพิเศษอื่นๆด้วยนะครับผมซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้นะว่าเราจะให้ รูมเมทของเราเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง อย่างเช่น ถ้าเราอยากให้รูมเมทของเราดึงของออกจากกล่องได้เราก็ตั้งได้ หรือถ้าเราไม่อยากให้เขามายุ่งกับของในกล่องของเราเนี่ยเราก็ตั้งค่าได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวอันนี้หลังจากที่เซ็นสัญญาอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีนึงนะครับต่อไปข้อที่3นะครับเรากับรูมเมทเนี่ยจะสามารถใช้ตู้เก็บของร่วมกันได้ด้วยนะครับและก็สามารถดึงทรัพยากรออกมาจากตู้เก็บของของเพื่อนของเราได้ด้วยนะ ต่อมาข้อที่4นะครับทรัพยากรของแต่ละคนเนี่ยจะยังเป็นของใครของมันอยู่นะ แต่ว่าเราก็ต้องใช้แต้มแบ่งปันนะครับเพื่อแบ่งปันทรัพยากรได้นะ ยิ่งมีค่ามิตรภาพสูงเท่าไหร่นะครับเราก็จะสามารถแบ่งของหรือว่าแบ่งทรัพยากรให้กันเนี่ยได้หลายประเภทมากขึ้นนะครับส่วนแต้มแบ่งปันสามารถหาได้จากไหน ก็ได้จากการตั้งทีมกับรูมเมทของเรานะครับผมไปทำพวก quest ประจำวันอะไรต่างๆ นานานะครับต่อไปข้อที่5นะครับถ้าเกิดว่าเราตัดสินใจที่จะเลิกเป็นรูมเมทกันนะครับหรือว่ากดหย่ากันเนี่ยก็จะสิ้นสุดการแชร์บ้านกันทันทีเลยนะทรัพย์สินของเรานะครับก็จะได้รับการแบ่งปันกันนะครับบ้านที่เราสร้างด้วยกันนะครับผมก็จะได้รับการเคลียร์ใหม่ทั้งหมดนะแล้วก็ทรัพยากรรวมถึงวัสดุก่อสร้างที่เราใช้สร้างบ้านด้วยกันของแต่ละคนเนี่ยก็จะถูกส่งคืนให้กับของใครของมันนะครับผมส่วนบ้านที่เราช่วยกันสร้างนะครับก็จะได้รับการบันทึกเป็นพิมพ์เขียวนะครับในการแยกย้ายโดยอัตโนมัตินะครับแล้วก็ระบบจะส่งมาให้ทางจดหมายนะเมื่อได้รับแล้วนะครับเราสามารถใช้พิมพ์เขียวเพื่อฟื้นฟูบ้านแบบรวดเร็วได้นะครับผมอารมณ์ประมาณว่าถ้าเราช่วยกันสร้างบ้านมาตั้งนานใช่ไหมบ้านหลังใหญ่มากนะครับแล้วทีนี้เราไปกดเลิกกันนะของที่เราช่วยกันสร้างเนี่ยมันจะหารกันนะครับคือแบ่งของใครของมันเลยแล้วไอ้บ้านที่เราสร้างมาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเสียดายนะครับเขาก็จะส่งเป็นพิมพ์เขียวมาให้ในจดหมายด้วยซึ่งเราสามารถเอาพิมพ์เขียวเนี่ยมาสร้างใหม่ได้อีกทีนึงนะแต่ว่าในการสร้างใหม่ครั้งนี้เนี่ยเราก็ต้องไปหาทรัพยากรเองคนเดียวแล้วก็เอามาสร้างใหม่คนเดียวนะครับผมและสุดท้ายนะครับข้อที่ 6 เมื่อแยกบ้านกันแล้วทรัพย์สินทุกอย่างนะครับจะถูกส่งคืนสู่เจ้าของนะครับผมแล้วก็เสบียงทุกอย่างเนี่ยจะไม่หายนะทุกคนทุกอย่างจะยังอยู่เหมือนเดิมนะแล้วทีนี้พอเราอ่านเงื่อนไขครบทั้ง 6 ข้อแล้วนะครับแล้วเราโอเคกับเงื่อนไขพวกนี้นะครับผมเราก็ประทับลายมือได้เลยนะครับใน PC ก็ให้เอาเมาส์ไปคลิกตรงลายนิ้วมือได้เลยนะครับมันก็จะเป็นการลงนามเพื่อเป็นรูมเมทกันนั่นเองนะครับผมแล้วเราก็จะได้ต้นไม้รูปหัวใจมาด้วยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นต้นไม้นะครับที่เราต้องใช้ร่วมกันกับรูมเมทบ่อยๆนะอันนี้เขาก็จะสอนให้เราวางนะครับว่าเราจะต้องเอาต้นไม้รูปหัวใจตรงนี้เนี่ยไปวางตรงไหนวางยังไงนะครับเราก็แค่ทำตามที่เขาแนะนำได้เลยนะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับการขอเป็นรูมเมทแล้วทีนี้หลังจากที่เป็นรูมเมทกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะปลดล็อกระบบอะไรมาให้เราเล่นบ้างอย่างแรกเลยนะครับผมพอเราเปิดเมนูรายละเอียดของบ้านเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีรูปรูมเมทของเราขึ้นมาตรงนี้นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีบอกด้วยว่าเรามีค่าความสนิทกันเท่าไหร่นะครับและด้านบนของบ้านแคมป์นะครับผมก็จะมีหัวข้อบ้านของรูมเมทเพิ่มเข้ามาด้วยนะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดไปได้เลยนะครับมันก็จะวับไปบ้านของรูมเมทของเราเนี่ยโดยอัตโนมัติเลยนะครับหรือพอเรากดแผนที่เข้ามานะครับผมมันก็จะโชว์นะว่าบ้านรูมเมทของเราอยู่ตรงไหนซึ่งบ้านรูมเมทผมเนี่ยก็คืออยู่ตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นรูปบ้านสีทองๆแบบนี้เลยนะครับแต่ก็ที่หัวข้อด้านบนตรงนี้นะครับก็จะแยกเป็นบ้านของเราแล้วก็บ้านของรูมเมทเราด้วยซึ่งเราสามารถเช็ครายละเอียดได้นะว่าบ้านรูมเมทของเราเนี่ยแต้มเท่าไหร่นะครับผมมีเฟอร์นิเจอร์สิ่งปลูกสร้างอะไรยังไงบ้างนะครับผม แล้วพอเราเลื่อนมาที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นการตั้งค่านะว่าจะให้ roommate ของเราเนี่ยทำอะไรในบ้านเราได้บ้างนะครับอย่างอันนี้ที่ผมตั้งไว้ก็คือให้ลองใช้สิ่งก่อสร้างนะครับก็คือพวกตู้เก็บของหรือว่าตู้ craft นะครับพวกห้องน้ำเตียงนอนเนี่ยให้เขาสามารถใช้ได้ตามปกตินะส่วนการใช้ฟาร์มเนี่ยก็คือฟาร์มตรงนี้นะครับผมที่เป็นสวนผักของเราเนาะก็ติ๊กไว้นะครับให้เรามาเก็บผักเก็บสวนหรือว่าปลูกผักแทนเราได้เวลาที่เราไม่อยู่อะไรแบบนี้นะครับผมและก็ช่องสุดท้ายนะครับวัสดุที่แบ่งปันตรงนี้เนี่ยก็คือการแชร์ของร่วมกันนั่นเองถ้าเรากดเปิดตรงนี้เนี่ยเพื่อนของเราจะสามารถหยิบของออกจากตู้เก็บของของเราได้นะครับแต่ว่าในการแบ่งปันกันเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขอยู่นะครับผมคือเราไม่สามารถแบ่งของทุกอย่างให้กันได้นะครับมันจะมีเงื่อนไขอยู่ที่ว่าค่ามิตรภาพของเราเท่านี้นะครับเราจะสามารถแบ่งของพวกนี้ได้เท่านั้นนะครับผมคือมันมีรายละเอียดกำหนดไว้นะแล้วพอค่ามิตรภาพของเราเพิ่มขึ้นมานะครับเป็น300 500 800เนี่ยของที่จะแชร์กันได้เนี่ยมันก็จะเยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับถ้าเราอยากจะแชร์ปืนกันอยากจะแชร์ของตีบวกกันอะไรพวกนี้เนี่ยยังทำไม่ได้นะปัจจุบันนะครับซึ่งในอนาคตไม่รู้นะว่ามันจะทำได้หรือเปล่าแต่ตอนนี้เหมือนเขาแค่ให้เราช่วยกันสร้างบ้านเฉยๆนะครับและก็ตรงคำว่าเปิดบันทึกตรงนี้นะครับเราสามารถเช็คได้นะว่า roommate ของเราเนี่ยหยิบอะไรไปบ้างนะครับหยิบออกไปตอนไหนเวลาไหนจะมีบอกบันทึกอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับเราก็สามารถเช็คได้นะจะได้ไม่โดนเกลียนนะครับผมจะได้มีหลักฐานนะครับและก็ที่ด้านล่างตรงนี้นะครับเราสามารถตั้งได้นะครับว่าบ้านที่เราต้องการแชร์ร่วมกันหรือว่าจะมาสร้างร่วมกันเนี่ยให้เป็นบ้านของใครนะครับอย่างอันนี้ตั้งเป็นบ้านของผมเวลาที่จะมาช่วยกันสร้างบ้านเนี่ยบ้านของผมก็จะเป็นบ้านหลังหลักนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้เพื่อนอีกคนเป็นนะครับเราก็เลือกเป็นของเพื่อนเห็นไหมเลือกเป็นชื่อเพื่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นการย้ายบ้านหลักไปที่บ้านของเพื่อนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตรงบัตร roommate ตรงนี้นะครับผมก็สามารถเปิดเข้ามาเช็คดูได้เนาะมันก็จะเป็นรูปภาพนะครับผมที่บอกว่าตอนนี้มีค่ามิตรภาพเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็เป็น roommate กันมากี่วันแล้วอะไรประมาณนี้นะแล้วทีนี้มาดูที่ตู้เก็บของกันบ้างนะครับพอเรามี roommate แล้วเนี่ยเราเลื่อนตู้เก็บของลงมาด้านล่างนะเราจะเห็นตู้เก็บของของเพื่อนเราด้วยนะครับคือเพื่อนเราเก็บอะไรไว้ในตู้เนี่ยเราจะเห็นทั้งหมดเลยนะครับทุกคนซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆติ๊กตั้งค่าการแบ่งปันของไว้นะครับเราก็จะสามารถดึงพวกวัสดุสร้างบ้านพวกนี้เนี่ยที่มันตรงตามเงื่อนไขนะเราสามารถดึงออกมาได้เลยนะครับเพื่อเอาไปใช้ในการสร้างบ้านหรือว่า craft ของเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้นะครับผมเดี๋ยวก็อีกอย่างหนึ่งนะทุกคนอันนี้ลืมบอกก็คือในตอนที่เราเลือกเป็น roommate กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอเซ็นสัญญากันเสร็จแล้วใช่ไหมในช่องของแคมป์เนี่ยมันจะมีบอกคนอื่นด้วยนะคือมันจะประกาศเข้าไปในแคมป์เลยทุกคนในแคมป์ของเราจะเห็นนะครับว่าเราเป็น roommate กับเพื่อนคนไหนนะถ้าเพื่อนๆมีกิ๊กหรือว่ามีอะไรแอบๆอยู่เนี่ยก็ระวังกันด้วยนะเพราะว่าเป็น roommate กันเมื่อไหร่นะครับมันจะโผล่ขึ้นไปให้ทุกคนเห็นทันทีเลยนะครับและทีนี้สิ่งต่อมานะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดและของการเป็น roommate กันนะครับก็คือต้นไม้ roommate อันนี้นะครับทุกคนซึ่งให้เพื่อนๆเดินมาบริเวณฝักบัวตรงนี้นะครับผมมันก็จะมี roommate training นะครับผมซึ่งมันจะเป็น quest รายสัปดาห์นะเราก็ต้องไปทำร่วมกันกับ roommate ของเราด้วยนะครับผมเพื่อให้ได้แต้มแคมป์ฝึกตรงนี้มานะครับผมซึ่งแต้มแคมป์ฝึกเนี่ยเราก็จะสามารถเอามาแลกเป็นสิ่งของต่างๆได้นะครับรวมถึงเฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆด้วยนะครับที่เราไม่สามารถหาได้จากที่อื่นนะพอเราทำ quest แต่ละอย่างครบเนี่ยเราก็จะได้แต้มแบ่งปันมาด้วยนะทุกคนซึ่งมันก็จะทำให้เรา แชร์ของกันได้มากขึ้นนะแล้วเราก็จะได้ค่ามิตรภาพกับ roommate ของเราเพิ่มขึ้นอีกต่างหากนะครับผมซึ่ง quest พวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบการไปถ่ายรูปร่วมกันนะครับผมหรือว่าการไปทัวร์บริเวณแคมป์ของเรานะครับหรือว่าจะไปลงโหมดปฏิบัติการพิเศษนะครับผมอันนี้เนี่ยก็คือให้ไปลงเมืองสาบสูญนะที่มันเป็น quest รายวันนะครับซึ่งมันก็ไม่ยากนะทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วแล้วก็ทำแค่สัปดาห์ละครั้งเองนะครับแล้วทีนี้ด้านล่างตรงนี้เราก็สามารถดูได้นะว่าค่าความสนิทของเราตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่แล้วนะครับผมแล้วในแต่ละเลเวลเนี่ยเราสามารถทำอะไรกันได้บ้างนะครับส่วนด้านล่างก็จะมีการได้รับค่ามิตรภาพนะครับเขาก็จะบอกทั้งหมดเลยว่าเราได้ค่ามิตรภาพจากตรงไหนบ้างนะแล้วทีนี้นะครับหัวข้อต่อมาก็คือการรดน้ำนะครับอันนี้เนี่ยเราจะต้องมารดน้ำทุกวันด้วยนะคือ quest เนี่ยเราจะต้องทำเป็นรายสัปดาห์นะแต่ว่าการรดน้ำกับการตัดแต่งเนี่ยเราจะต้องทำทุกวันนะครับผมเพื่อให้ได้ค่ามิตรภาพเลยก็ได้ของขวัญอะไรเพิ่มเติมด้วยนะครับส่วนคำถามอันล่างสุดนะครับผมมันจะเป็นในส่วนของ quest รายสัปดาห์นะนี่นะครับมันจะมี quest คำถามเคมีเข้ากันนะซึ่งเราจะต้องทำทุกสัปดาห์นะครับแล้วก็มาเลือกถามคำถามกันจากตรงนี้แล้วก็ตอบเหมือนเดิมนั่นแหละเหมือนตอนก่อนที่เราจะเป็น roommate กันนะครับแล้วพอเราทำพวกนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะทุกคนคืออันนี้คือหมดแล้วนะก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผมซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพอเราเป็น roommate กันแล้วเราก็แค่แบบเข้ามาอยู่บ้านด้วยกันเนาะแล้วก็ช่วยกันสร้างบ้านแค่นั้นเองนะครับส่วนของต่างๆถ้าอยากแชร์กันก็แชร์นะครับไม่แชร์กันก็ไม่เป็นไรเนาะก็อยู่ที่ว่าเราตกลงกับ roommate ของเราว่ายังไงบ้างแค่นั้นเองแล้วทีนี้นะครับในกรณีที่เพื่อนๆอยากจะเลิกรากันนะครับสมมติว่า roommate เราไม่เล่นแล้วหรืออยู่ด้วยแล้วไม่มีความสุขเลยนะครับเราสามารถไปหย่ากันได้นะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆหย่ากันแล้วเนี่ยมันจะติด cooldown 24 ชั่วโมงนะครับผมในระหว่างนี้เราจะไม่สามารถไปเป็น roommate กับใครได้อีกนะครับก็ต้องรอให้ cooldown ครบ 24 ชั่วโมงก่อนถึงจะสามารถไปหา roommate คนอื่นได้นะแล้วก็ค่ามิตรภาพของเรากับ roommate ที่เรากดหย่าไปเนี่ยก็จะลดลงด้วยนะครับผมคือมันจะหายไปก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วทีนี้วิธีการจะไปหย่ากันนะครับทุกคนก็ให้เพื่อนๆ warp ไปที่สวนโนอานะครับพอเรา warp เข้าไปเสร็จแล้วนะครับให้เราวิ่งไปหา NPC ที่มันเป็นรูปไอคอนหัวใจแบ่งครึ่งนะครับหรือว่าคนอกหักนั่นแหละคือบนหัวของ NPC หรือว่าในจุดสีขาวๆบน minimap นะครับมันจะเป็นรูปหัวใจแบ่งครึ่งแบบนี้นะแล้วเขาก็จะเขียนว่ากระบวนการเลิกกันนะครับผมแล้วทีนี้มันก็จะมีเงื่อนไขบอกนะครับผมว่ามันจะติดเวลา cooldown 1วันนะถ้าเกิดว่าเราเลิกกันนะครับแล้วก็โครงสร้างต่างๆเฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็จะกลับคืนสู่เมนูการสร้างบ้านนะครับตู้ก็จะกลับมาอยู่ที่ลานบ้านเหมือนเดิมด้วยเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับก่อนที่เราจะสัญญากันนั่นแหละมันก็อันเดียวกันเลยนะครับถ้าเราตกลงเลยก็รับเงื่อนไขตรงนี้ได้แล้วนะครับผมเราก็กดยืนยันเข้าไปได้เลยนะจากนั้นนะครับ roommate ของเราก็จะหายไปแล้วนะทุกคนเห็นไหมคือมันก็จะติด cooldown นะ 24 ชั่วโมงส่วน roommate เนี่ยก็คือจะหายไปเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเพื่อนๆมาทำคนเดียวก็ได้นะในกรณีที่ roommate ของเราไม่ on เลยอะไรเงี้ยจะมาทำคู่กันมันก็ไม่ได้ถูกไหมผมคิดว่าแวะมาทำแค่คนเดียวก็สามารถเลิกเป็น roommate ได้เหมือนกันนะครับโอเคครับทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับสำหรับระบบบัดดี้หรือว่าระบบ roommate เนาะหรือจะพูดอีกอย่างมันก็คือระบบคู่รักนั่นแหละนะครับผมสำหรับเนื้อหาของวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ